สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ พอดีว่า ผมกำลังจะทำตัว น้ำหมักปลาทะเลใช่ไหมฮะ ทีนี้น้ำหมักปลาทะเลเนี่ยมันจะไม่เหมือนไอ้น้ำหมักมูลค้างคาวเบาที่ผมทำ เพราะว่ามันต้องอาศัยจุลินทรีย์มาช่วยนะครับ ปลาทะเลมันไม่ได้มีจุลินทรีย์ธรรมชาติมาเหมือนมูลค้างคาวเบานะครับ ผมก็เลยต้องทำจุลินทรีย์ขึ้นมาใช้เอง โดยปกติแล้วเนี่ย ทำแต่ละครั้งเนี่ย ก็ไม่เคยใช้พวกจุลินทรีย์สำเร็จรูปพวก EM พวกอะไรที่มันเหม็นๆนะครับ ส่วนใหญ่จะทำใช้เองตลอดนะครับ ทีนี้ตอนนี้วัตถุดิบมาแล้ว วัตถุดิบในการทำน้ำหมักปลาทะเลผมมาแล้วนะครับ ผมไม่ได้ใช้พวกเศษปลาไส้ปลาซากปลาเกล็ดปลานะครับ เอามาหมักให้มันเหม็นเน่าบ้าน ผมใช้ทีเด็ดยิ่งกว่านั้น เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าว่ามันคืออะไรกัน เดี๋ยวมาดูวิดีโอหน้าว่ามันคืออะไรกันนะครับ บอกหมดเปลือกทุกอย่าง เอาไปแล้วทำตามไม่ได้เลิกทำเกษตรครับ เลิกเลยไม่ต้องทำแล้วเกษตรอะถ้าดูวิดีโอผมแล้วทำตามไม่ได้นะ เป็นเทคนิคขั้นสุดยอด แล้วท่านจะบอกว่าโอ้ยรู้อย่างนี้ทำไปตั้งนานแล้ว กูว่าแล้วนะ กูว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำหมักปลาทะเลที่ไม่ได้ใช้ซากปลาไส้ปลาหัวปลาสดๆจากตลาด คืออะไร <coughs> โอ้ยเอางี้ก่อน เอาวันนี้ก่อนเลยนะครับนี่ วันนี้เรามาทำจุลินทรีย์เป็นตัวการที่ใช้ในการย่อยสลาย ทำขึ้นมาแล้วเนี่ย เราเอาไปทำน้ำหมักปลาทะเล เอาไปย่อยซากปลาได้ เอาไปทำฮอร์โมนไข่ได้ ฮอร์โมนนมได้ เอาไปทำทุกน้ำหมักได้หมดนะครับ ปกติเนี่ยที่เรารู้ก็คือ EM นะครับ ถ้าไม่ให้ EM ก็พวกสารย่อยพอดอต่างๆ ที่ไปขอจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ วันนี้เรามาทำเองนะ เริ่มเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีวิดีโออยู่แล้วนะ ที่ผมทำเอาไว้ตั้งแต่เมื่อชาติปางก่อนนะช่วง <laughs> วิดีโอแรกๆต้องไปลองไปหาดู แต่มันก็นานแล้วนะเอาตรงนี้เลยแล้วกัน มะพร้าว นะครับ เหมือนเดิม พระเอกเราคือมะพร้าว เพราะมะพร้าวเรามีน้ำตาล นะครับ มีน้ำตาล กลูโคส มีจิบเบอรีนนะครับ รู้จักจิบเบอรีนไหมครับ จิบเบอรีนก็คือฮอร์โมนพืชที่ทำให้พืชขยายทางด้านยาวนะครับ แล้วก็มีไคโตไคนิน สารเลี้ยงเชื้อนะครับ ในน้ำมะพร้าวเนี่ยมีสารเลี้ยงเชื้อนะครับ ในห้องแลบที่เขาเอาไว้เพาะพวกเนื้อเยื่อเนี่ย เขาก็จะใช้ ไอสารเลี้ยงเชื้อที่เป็นธรรมชาติก็คือน้ำมะพร้าวนี่แหละครับ น้ำมะพร้าว มะพร้าวอ่อน มะพร้าวแก่ได้หมดนะครับ ในมะพร้าวแก่ก็จิบเบอรีนน้อยหน่อยนะครับ ในมะพร้าวอ่อนก็จิบเบอรีนเยอะหน่อยนะครับ แต่ไคโตไคนินเนี่ยมีเหมือนกันทั้งหมดนะครับ อันที่สองก็คือนมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้ เพราะว่า เราต้องการตัว แลคโตบาซิลัสนะครับ เราต้องการแค่แลคโตบาซิลัสนะอันนี้มีโปรไบโอติกด้วยไม่เป็นไรนะครับ อันที่2ก็คือน้ำข้าวหมาก เอาข้าวหมากมาเนี่ย เราใช้แค่น้ำนะฮะ เราใช้แค่น้ำข้าวหมากที่มันมี ยีสต์ครับ คุณรู้ไหมว่าข้าวหมากเนี่ยมันคือภูมิปัญญา พื้นบ้านของไทยนะ เพราะว่า เขาใช้ลูกแป้งเนี่ย เอาแป้ง เอาดีปี เอาชะเอม <coughs> เอากระเทียมมาบดมาตำมาปั้นเป็นก้อนแล้วก็เลี้ยงให้กลายเป็นเชื้อรา แล้วลูกแป้งที่มีเชื้อราธรรมชาติเนี่ยมันสรรพคุณเหมือนยีสต์ก็คือมันกินแป้งคายน้ำตาล กินน้ำตาลคายแอลกอฮอล์และก๊าซนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอามันมาเราต้องการยีสต์นะครับที่อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำตาลด้วยนะครับ อันสุดท้ายนะฮะก็คือโมลาด คือตอนนี้โมลาดผมแม่งหมด ผมก็เลยเอาซีอิ๊วดำแทน ซึ่งมันใช้กันได้ เราต้องการแค่เอามาพรางแสงเท่านั้นเองนะครับ หัวใจสำคัญของการทำไอตัวจุลินทรีย์สดของผมเนี่ยนะ คือขวด ต้องเป็นขวดน้ำอัดลมนะ เพราะขวดน้ำอัดลมเนี่ยมันมีความมันทนแรงดันได้นะฮะ น้ำอัดลมมันจะมีแรงดันเนาะ มันทนได้ แต่ถ้าเกิดเป็นขวดน้ำดื่มทั่วไปเนี่ย มันทนไม่ค่อยได้หรอกครับ 2-3 วันฝาก็ระเบิดปุ้งแล้ว แต่ปัญหาผมคือผมเนี่ยแม่งไม่แดกน้ำอัดลมดิ ปัญหาเนี่ย ก็เดินหารอบบ้านแล้ว และไอ้เวลาที่เราแบบ เราหามาแล้วชอบคิดว่า เอ้ย กูเห็นมันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ หาไม่เจอครับ สรุป ใส่ขวดน้ำดื่มไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อน้ำอัดลมมาเททิ้ง แล้วเอาขวดน้ำอัดลมมาใช้ ขวดน้ำอัดลมที่ทนแรงดันดีที่สุดคือขวดน้ำดำนะครับ จำไว้ น้ำอัดลมสีดำ ขวดเขาเนี่ย ฝาเขาเนี่ย เกลียวเขาเนี่ย จะทนแรงดันได้ดีมากนะครับ ทนฟังเสียงรถนิดนึงนะครับ พอดีตอนนี้มัน5 โมงแล้ว บ้านผมเป็นบ้านจัดสรรและอยู่หัวซอย ก็เลยมีรถผ่านไปผ่านมานะครับ เดี๋ยวสักพักมีเด็กมาด้วย เด็กปั่นจักรยานนะฮะ ร้องเพลงแบดบอยให้กระหึ่มซอย <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คิดไปคิดอะไรมากก็สนุกดีเพลินดีนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะครับ เปิดขวดก่อน นี่มาด้วย กลวยบ้านกูก็ใหญ่ซะเหลือเกินนี่ฮะเอ้ย เล็กๆก็ไม่มีด้วย มีแต่ใหญ่ๆ เอานี่ลงมาซีอิ๊วดำ โมลาด โมลาด อันนี้โมลาด นะครับ ใครไม่มีโมลาดไม่ต้องไปดิ้นรนหาฮะ ซีอิ๊วดำมีทุกบ้านครับ เอามา ขออนุญาตเฉาะมะพร้าวนะครับ มะพร้าวลูกละ10 บาท โอ้โห แม่งแก่กับแม่ค้าเลยเว้ย มะพร้าวเนี่ย เฉาะแทบจะไม่เข้า โอ้โห ตาย มีน้ำไหมเนี่ย โอ้ มี โอเค มาฮะ 1 ลูก นะครับ ผมใช้2 ลูกนะ มีไอ้ ใยไอ้ขุยมะพร้าวลูกมาหน่อยไม่เป็นไร มะพร้าวใช้2 ลูกนะครับ ใช้ลูกเดียวลูกมันเล็กไง นะครับ เดี๋ยวปักปักปัก กูซื้อมะพร้าวแกงหรือมะพร้าวอ่อนมาวะเนี่ย ชอบไปบ่นไปอีกไอ้ห่า เอามาลูกที่สอง ใส่ เฮ้ย เริ่มหนักเริ่มหนักเริ่มหนัก ค่อยๆเริ่มหนัก ขอชิมสักนิดดิ โอ้ หวานว่ะ หวาน เรียบร้อยนะครับ2ลูกได้แค่นี้ <coughs> ลูกนี้ซื้อมา3ลูกดีกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าหัวเชื้อมันใช้น้อยนะอย่างคุณหมักของประมาณสัก10ลิตรเนี่ย คุณใช้สัก2ช้อนก็พอ เดี๋ยวผมจะทำสัก50ลิตรผมใส่หมดนี่เลย อันที่2นะครับนมเปรี้ยว ยี่ห้ออะไรก็ได้ ชิมหน่อย ใส่ไปแล้วครับนมเปรี้ยว ไม่ซีเรียสนะครับ ส่วนผสมอย่าไปตวงแบบว่าอัตราส่วนเป๊ะๆนะฮะ เราก็กะเอานี่แหละนะ ธรรมชาติมันไม่รู้หรอกว่า อัตราส่วนเป๊ะๆเท่าไหร่มันรู้มันกินได้ไม่ได้นี่อาหารพืชอ่ะ อย่าไปหาเรื่องราวให้ธรรมชาติครับ อ้าวมาต่อไปก็เป็น น้ำข้าวหมาก น้ำข้าวหมากนี่ก็ใช้1ช้อนชา1ช้อนโต๊ะผิด1ช้อนโต๊ะนะนี่ผมก็กะเอาตามสไตล์ผมอะ กะแม่งไปเถอะสุดท้ายมันก็เป็นให้เราทุกทีอะไม่เห็นมีวันรอบไหนไม่เป็นเลยนะครับสำเร็จทุกทีนะครับ น้ำข้าวหมาก1ช้อนโต๊ะก็จะ ต้องบีบมันหน่อย บีบหน่อย บีบหน่อย ผมก็เป็นคนที่แม่งกินข้าวหมากไม่ได้นะกินแล้วไอชิบหาย เกินแล้วมั้งเนี่ยเอาเกินไม่เป็นไรช่างแม่งเถอะ เราแบบ อย่างที่บอกกะเอาสุดท้ายนะครับก็คือซีอิ๊วดำ ใส่พรางแสงครับใส่พรางแสง ใส่พรางแสงสัก1ช้อนชาพอ พอแล้ว1ช้อนชาแล้วล่ะน่าจะเกินแล้วด้วยมั้งเนี่ยเอาปิดฝา เสร็จแล้วนะฮะก็ทำการ เขย่าครับ เขย่านิดหน่อยพอให้มัน เนี่ยให้มันรวมตัวกันนะครับ ปิดฝาให้แน่น วางไว้ในที่ร่ม ไม่ต้องไปสงสารไม่ต้องไปปาณีไม่ต้องไปปล่อยแก๊สช่วยมันนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นขวดน้ำอัดลมในวันพรุ่งนี้ ใน 2-3 วันแรกขวดจะเริ่มแข็งขึ้นช่างมันไม่ต้องไปสงสารมันนะครับ หมักไปเรื่อยจนครบ7วันขวดมันจะแน่นเปี้ยเลยคุณก็ค่อยคลายฝา อย่างนี้ออก พอคุณคลายฝาเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณสามารถไปใช้ได้เลย หมักแค่7วันพอตัวนี้ แล้วเดี๋ยวอีก7วันข้างหน้า ก็คือวัน ศุกร์หน้า ไม่ศุกร์ก็เสาร์หน้านะครับ อีก7วันนับต่อไปข้างหน้าเนี่ย ผมจะเอาจุลินทรีย์สดไปทำน้ำหมัก ปลาทะเล ที่แม่งสูตรพิสดาร ไม่เหมือนใคร ไม่เหม็น ไม่เหม็นบ้าน แล้วก็คุณสมบัตินี่ก็ไม่ธรรมดา ครบถ้วน อะมิโนโปรตีน แมกนีเซียม แคลเซียม ไนโตรเจน มีครบทุกอย่าง เดี๋ยวมาดูกันในคลิปหน้านะ วันนี้ผมก็จะหมัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนขวดแล้วก็หมักนะครับ แล้วมาเจอกันนะครับ ชีวิตจะไปทำหา อย่าไปทำเหี้ยอะไรให้มันวุ่นวาย ยุ่งยาก ชีวิตอยู่แบบง่ายๆครับ โอเค แล้วเจอกันอีก7วัน สวัสดีครับ